ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานั่นเองนะครับทุกคน ก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาอ่าพามาดูกิจกรรมแจก อ่าพิกก็อตนะครับร่าง SSR นะก็มันใกล้จะไม่ใช่ใกล้แหละมันครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับทุกคนมันก็ จะมีกิจกรรมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในช่วงช่วงนี้นะครับก็จะแจกของไม่รู้ว่าจะแจกเยอะเหมือนเซิร์ฟเวอร์จีนย่อหรือเปล่านะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนี่โอ้โหแจกกระหน่ำ summer sale มากนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะก็เซิร์ฟเวอร์จีนย่อครบรอบห้าปีแล้วนะครับทุกคนก็เซิร์ฟเวอร์ไทยเราก็ครบรอบเฮ้ยครบรอบสี่ปีดิไทยครบรอบสามใช่ปะเออไทยน่าจะครบรอบสามนะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนเออก็กิจกรรมแรกนะทุกคนก็มันจะมาเอ้ยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือกิจกรรมแจกพิกก็อตระดับ SSR ไปแบบฟรีๆนั่นเองนะครับทุกคนก็ กิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมีระยะเวลาที่ให้อ่ากิจกรรมอื่นๆที่จะเพิ่มเข้ามาแล้วก็ทำภารกิจเพื่อเปิดอ่าหน้าไอ้นี่นะเขาเรียกว่ารูปนะครับให้มันเปิดรูปที่หนึ่งรูปที่สองถึงรูปที่แปดนะครับถึงจะได้ตัวพิกก็อตมานะครับทุกคนก็รูปที่หนึ่งนะครับก็ login สิบวันนะครับทุกคนก็ตอนนี้ได้สี่วันแล้วนะก็ขาดอีกหกวันนะครับก็จะได้รูปที่หนึ่งไปนะ สำหรับรูปที่สองนะครับมีตัวละคร SSR นะครับห้าตัวนะทุกคนห้าตัวนะก็ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วแหละอ่ายังไม่มีก็แค่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแหละนะแต่ก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆก็น่าจะมีครบอยู่แล้วละห้าตัวเองเนาะ แล้วก็ภาพที่สามนะครับทุกคน กิจกรรมบรรเลงโน้ตนะคะแนนในรอบนี้นะครับถึง หนึ่งหมื่นนะ ก็คือนี่มันมาแล้วนะนี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะกิจกรรมบรรเลงโน้ตนะครับทุกคน ก็ดูยังไม่ได้เล่นเลยนะก็ตอนนี้เล่นในคอมนะทุกคนก็เดี๋ยวเล่นให้ดูสักเกมแล้วกันนะทุกคน ขออ่าอนุญาตไอ้นี่ไว้นะ ปึ๊บ มันเล่นไม่ได้จริงๆนะสำหรับอ่าในคอมนะ ผมก็ขอตั้งไอ้นี่ไว้นะทุกคนขอตั้งอ่าเขาเรียกอะไรนะตั้งปุ่ม มันตั้งปุ่มยังไงเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ ขอตั้งปุ่มก่อนนะทุกคนปึ๊บ เอา ปึ๊บ ก็เป็น W นะ แล้วก็ปึ๊บ เป็น Q ดับเบิลยู คิว มันจะได้ปะเนี่ย แล้วก็ เลขหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาเป็น แบบนี้ขวา ก็อันนี้เป็นซ้าย ขอเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็ขอเปิดไอ้นี่ไว้นะทุกคน ก็ถ้าไม่ได้เล่นในมือถือนี่ผมก็เล่นไม่เป็นนะ สำหรับไอ้นี่นะ ดูดูดู ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ไม่มีคำว่า perfect เลย โอ้ ดูทุกคน ยอมเถอะ มันเล่นไม่ได้จริงๆนะ เล่นในคอมอ่ะ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะ อันนี้ก็ค่อยไปเล่นในมือถือเอานะครับทุกคน ก็ถึงจะตั้งค่ายังไงมันก็ อ่า เล่นไม่ได้จริงๆนะ ขอ ซูม เอ้ย ขอลบไอ้นี่ออกก่อน โอเคทุกคน ก็ไปรูปที่สี่กันเลยนะ ก็คะแนนในกิจกรรมเฉลิมฉลองนะครับ อันนี้ก็กิจกรรมที่ใกล้จะมานะครับ ทุกคนก็ อ่า มันจะเปิดในวันที่สิบนะเนี่ย วันที่สิบเดือนหกนะ ก็ดีนะ เราจะได้รู้นะครับว่ากิจกรรมไหนจะมาวันไหนด้วยนะทุกคนนี่ ก็อันนี้ก็สิบทำให้สิบสอง ศูนย์ทับสิบสองนะ เออ ทำให้ได้สิบสองครั้งนะ ก็เดี๋ยวกิจกรรมมาแล้วเดี๋ยวผมจะรออัปเดตนะ ก็มีเวลาตั้งหนึ่งเดือนนะทุกคนก็ได้อยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็งานกิจกรรมปาร์ตี้นะชายหาดนะครับทุกคน ริมชายหาดนะ ก็ลูกเต่าใดๆ อ่าไซส์ลูกเต่าใดๆนะหนึ่งครั้งนะ นี่ก็มาวันที่สิบหกนะทุกคน เออสำหรับอ่ากิจกรรมนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็อ่าไซส์เพชรสองร้อยนะ มันได้อยู่แล้วนะเพชรสองร้อยนะ แล้วก็อันนี้คือสำเร็จอ่าการรับรางวัลความทรงจำนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ใครที่รู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ ก็ตอนแรกผมก็นึกว่าตรงนี้นะ story นะครับ ความอ่าทรงจำนะ แต่ผมเพิ่งปลดตรงนี้ไปนะ แล้วก็กิจกรรมมันก็ไม่เปิดนะ ก็ไม่น่าจะใช่ตรงนี้นะทุกคน ก็ตรงนี้ถ้าใครรู้ก็แนะนำผมมาได้นะครับ แล้วก็รูปที่แปดนะครับ รับรางวัลอันใดหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ในกิจกรรม อันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามนะ กิจกรรมจะมาวันที่ยี่สิบสามนะครับ ทุกคนก็ อ่ารอกิจกรรมมานะสำหรับอ่า ตรงนี้นะครับ เออ ก็ อ่ามาอัปเดตพลังกันนิดนึงนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็อยู่อันดับสี่นะ พลังอยู่ที่สองล้านแปดแสนสี่หมื่นนะครับ ส่วน ไอ ดี สายฟรีก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะทุกคน ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย ไอ ดี สายฟรีก็ทิ้งร้างอีกแล้ว easy ก็ อ่า ใครที่มีแผนที่จะทำพิกอต เอส เอส อาร์ บวกผมแนะนำว่าข้ามนะครับทุกคน ก็เหมือนกิจกรรมบาคุซันนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือข้ามนะครับ ข้ามไป อ่าเก็บหินฮีโร่ไว้นะ ก็มันจะแจกหินฮีโร่น่าจะสี่หินแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ เอาไว้ให้ตัวอื่นนะ อย่างเช่นเมทัลไนท์เพราะว่ามันใกล้จะมาแล้วนะสำหรับเมทัลไนท์นะเพราะว่ามันจะข้ามภูรินะครับทุกคนไม่รู้ว่าภูริมันน่าจะลงวงล้อนะตัวนั้นคือโกงนะภูริอ่ะทุกคนคือตอนแรกผมนึกว่าแบบมันจะไม่เก่งขนาดนั้นนะแต่มันเก่งนะทุกคนก็คือเป็นตัวที่แก้ทางทัตสึมากิระดับ ยู อาร์ ได้ดีมากๆนะสำหรับภูรินะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่ามันแก้ทางกันยังไงนะครับก็ดูจากศึกดวลข้ามเซิร์ฟแล้วก็จะรู้นะเออว่าอ่าภูริมันแก้ทางไอ้เจ้าทัต ยู อาร์ ได้จริงๆนะเออแล้วก็เก็บหินไว้นะครับทุกคนก็เก็บหินไว้อาจจะเอาไว้เติม support นี่เป็นฮีโร่แบบนี้ใช่ปะอ่าเป็น king อะไรแบบนี้ก็เอาไว้ปลด king อะไรดีกว่านะทุกคนก็พิกก็อตมันไม่ได้เก่งใน meta นี้แล้วนะทุกคนก็มันก็พอเล่นได้ใน meta ก่อนนะก็คือ meta ของอ่าเกเรลกันซุปนะหลังจากคอม้าเข้ามาก็มันไม่ค่อยที่จะเล่นได้แล้วนะทุกคนเออสำหรับอ่าไอตัวพิกก็อตนะก็เอาแค่ร่าง เอส เอส อาร์ มาเล่นเฉยๆก็พอนะทุกคนเออมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ขมวบเหมือนกันนะเออก็อ่าไปดูกันนะเดี๋ยวผมพาไปดูในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะสำหรับพิกก็อตระดับ เอส เอส อาร์ นะครับทุกคนไปไปกันเลยมาแล้วนะครับทุกคนก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่เอ้าพิกก็อตอยู่ไหนมาเนี่ยนี่นะครับไอ้เจ้าพิกก็อตนะระดับ เอส เอส อาร์ นะทุกคนก็อ่าอยู่ใน ไอ ดี น้องนนท์นะทุกคนเอออ่าในคนในช่องนะก็นี่นะครับเป็นพิกก็อตนะรูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นเจ้าเจ้าเต้าหมูนะก็ขมำเด็กนะ <laughs> ชอบมากนะอ่าไอ้เจ้าตัวนี้นะมันน่ารักดีนะทุกคนเออนี่ที่ปะที่โคตรที่อันนี้ก็เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะนี่ก็เป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะก็เปลี่ยนแค่ท่านะทุกคนเออนี่ก็นนท์ก็ไม่ได้ทำไว้นะแล้วก็มีแค่ตัวระดับ เอส เอส อาร์ นะกินซาลาเปาวะเนี่ยโคตรที่เลยนะทุกคนไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะครับการโจมตีนะก็หาคนที่ไม่เก่งมากนะครับเพราะ <laughs> น่าจะสู้ไม่ได้นะไม่มีทัตสึมากินะครับปกติต้องมีทัตสึมากินะก็เดี๋ยวขอเล่นปกติแล้วกันทุกคนก็ให้โซนิกตีธรรมดาไปก่อนนะอุ้ยตายไปเลยตายไปเลยแล้วก็พี่ดำก็ตีธรรมดาไปปึ๊บปึ๊บก็คูณหนึ่งนะเปิดแอนิเมชันแล้วปะโอเคการตีธรรมดานะเหมือนจะเอาพุงไปตีนะครับแล้วก็สร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจะอ่านี่เออสองครั้งโจมตีต่อเนื่องสองครั้งสร้าง damage ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บปึ๊บอืมนอนทิ้งติ้งเลยน่ารักนะทุกคนเออน่ารักมากๆนะสำหรับอ่าไอเจ้าตัวนี้นะเออสำหรับพิกก็อตนะทุกคนก็ตีธรรมดาไปปึ๊บ ก็ปึ๊บ เอาเอากดผิด อืม ตายก่อนปะเนี่ย ปึ๊บ โอเค กาโร่เขาปล่อยหมัดมานะทุกคน ปึ้ม แล้วก็มาดูพิกก็อตอันตินะทุกคน ยำกระหม่อมขมำอื้อหือมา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 ว้าวบับ เอ้า อ๋อ ขอกดข้ามก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวโจมตีใหม่นะ เพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวมันไม่สามารถกินได้นะทุกคน <laughs> ลืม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 ไปเลย ลืมไปเลยว่ามีแค่ตัวเดียวมันไม่สามารถกินได้นะ ไปโซนิก ตีธรรมดาไป แล้วก็พี่ดำก็ตีธรรมดาไป ปั๊บปั๊บดูกว่านี้ เออ มา ก็เป็น ยำกระหม่อม วับ ยำ มันไม่ได้กินนะมันตายก่อนนะ มันตายก่อนนะปกติมันต้องกินนะ แต่ก็มันเหมือนกันนะทุกคน มันเหมือนกันนั่นแหละ ก็หาคนที่เลเวลเยอะกว่านี้นะ อ่ะแปดเก้า คนนี้ โดนทีมเขาอันติทีเดียว ทีมเราจะตายก่อนปะเนี่ย มา โซนิกเขาเร็วกว่าด้วยไง ประเด็นอะ ไม่น่า ไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้ ไม่น่าจะสู้ได้ ไม่น่าจะรอดนะทุกคน ก็หาทีมใหม่ก่อนนะ อ่ะ เอา เลเวลแปดสิบสี่ มีซอมบี้แมน มีตัว buff speed เวลแปดสิบล่ะ โอเค โซนิกไม่ห้าดาวนะ โซนิกเราน่าจะเร็วกว่าด้วย มา โซนิกตีธรรมดาไปนะทุกคน ปึ๊บ โอ้ ตายเหมือนเดิมเหรอ โอเค น่าจะถึกอยู่นะ เราดูนะทุกคน อีกินซาลาเปาไปแล้วกลืนไปเลย <laughs> โคตรเท่เลยนะทุกคน เออ ผมว่าเท่มากนะ ก็ อ่า ตัวนี่แล้วก็มันจะขึ้นไม่มี turn นะครับ ถ้าเราย่ำกระหม่อมกินไปแล้วนะ เฮ้ย เขาเรียกย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อมเฉย ก็ทำการ กลืนไปแล้วนะทุกคน เออ ปึ๊บ ใน turn ต่อไปมันก็จะคายมานะทุกคน เราดูนะ อุ้ย ฟุเป่าตายก่อนปะเนี่ย เรียบร้อยนะน่ะ โอเค damage ไม่เข้า ได้อยู่ นี่มันก็จะคาย <laughs> ออกมาแบบนี้นะทุกคน ก็ <laughs> เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่ารักมากๆนะทุกคน เออ เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่ารักมากๆนะสำหรับพิกก็อตนะ ก็ เออ ขอดูอีกรอบนะ ไป อันติไป ยำกระหม่อม <laughs> ยำกระหม่อมจุ๋ย งาบ อื้อหือ ตายก่อนนะทุกคน เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับใครที่ ผ่านเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ จะมารีวิวอาวุธสามดาวของทัตสึมากิร่าง ยู อาร์ กันนะครับเออ ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ